สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ใครที่อยากขายของกับ ลาซาด้า แต่ยังไม่รู้ว่าจะต้องไปส่งของที่ไหน เรามาดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ แม่จะพาไปส่งของให้ ลาซาด้า กันค่ะ ใครที่อยู่พระสมุทรเจดีย์วัดใหญ่ ซอยร่วมพัฒนาก็สามารถตามแม่มาได้เลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ ที่ส่งของกับ ลาซาด้า ที่นี่เลย Lotus Express วันนี้แม่มาส่งที่สาขาภูมิใจ 1 ค่ะ ใครที่อยากจะขายของกับ ลาซาด้า นะคะ ก็สามารถที่จะส่งกับ Lotus Express ใกล้บ้านได้ทุกสาขาเลยค่ะ สมัครง่าย ขายของก็ดี ส่งของก็สะดวก มาสมัครขายของกับ ลาซาด้า กันค่ะเพื่อนๆ และอย่าลืมฝากกดติดตามช่องลูกติดเที่ยวเด็กพระสมุทรเจดีย์ไว้ด้วยนะคะ ที่พระสมุทรเจดีย์ที่นี่มีอะไรบ้าง เราจะพาไปชมกันในคลิปต่อๆ ไปค่ะ